รุ่นนี้นะคะพี่เป็นเสื้อลูกไม้ค่ะผ้าลูกไม้อย่างดีเลยบอกเลยลูกค้าลูกไม้ทั้งตัวนะทั้งหน้าและหลังและมีซับในตรงตัวให้อย่างดีนะคะพี่ทั้งหน้าและหลังเลยนะตัวนี้นะคะพี่งานเขาจะเป็นคอกลมแบบนี้นะและกระดุมตรงนี้นะคะพี่เป็นกระดุมมุกแบบนี้สวยๆแบบนี้เป็นกระดุมตกแต่งนะพี่ใช้งานไม่ได้แกะไม่ได้นะคะพี่แขนใส่สบายเลยพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบตรงแขนจะไม่มีซับในนะคะพี่ตรงตัวมีซับในให้อย่างดีนะคะพี่ทั้งหน้าและหลังอย่างดีเป็นลูกไม้ทั้งตัวแบบนี้เลยบอกเลยว่าค่ะคือคุ้มมากๆตัวนี้นะคะพี่ รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวชุดอยู่ที่ความยาวเสื้ออยู่ที่25นิ้วนะคะพี่เป็น free size จะมีไซส์เดียวนะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปค่ะใส่สวยเป็น feel ใส่สบายๆนะลูกไม้ผ้าดีมากๆเลยและทรงสวยมากๆเลยตัวนี้จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้ค่ะพี่รุ่นนี้นะพี่อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้อ25นิ้วเราขอให้โปรนะพี่ดูเนื้อลูกไม้นะสำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะให้แค่239เท่านั้นลูกไม้อย่างดีเลยพี่ให้แค่239เท่านั้นนะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะพี่เวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่ดูลายนะเรียกว่าสีชมพูหวานนะคะพี่ชมพูหวานจะได้ตัวนี้นะให้แค่ลูกค้าตัวนี้คือชมพูเข้มนะคะพี่ชมพูเข้มนะตัวนี้ขอเรียกชมพูเข้มอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่25นิ้วชมพูเข้มค่ะ239เท่านั้นชมพูเข้มนะถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกว่าชมพูอ่อนนะพี่ดูดีๆนะสีอ่อนกว่าตัวนี้จะเรียกว่าสีชมพูอ่อนนะคะพี่ถ้าสีเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกสีชมพูเข้มนะคะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสี กะปิเข้มนะคะพี่ดูดีๆนะสีมันจะเหลือบๆกันนะคะพี่พิมพ์ถูกได้ของตรงแบบแน่นอนอันนี้เรียกสีกะปิเข้มนะคะถ้าสีนี้นะคะพี่จะรับตัวนี้พี่เรียกว่าสีกะปิอ่อนนะคะพี่สีอ่อนกว่าตัวนี้จะเรียกกะปิอ่อนเข้มกว่านะคะพี่สีอ่อนกว่าตัวนี้จะเรียกกะปิอ่อนเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกสีกะปิเข้มนะคะพี่ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่ พิมพ์ว่า สีน้ำตาลนะคะพี่มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะคะพี่ให้แค่239อกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่25นิ้วตัวนี้จะเป็นน้ำตาลอ่อนนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเรียกตามที่แม่ค้าเข้าใจนะถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่ตัวนี้ขอเรียกสีน้ำตาลทองแบบนี้นะลูกค้าพิมพ์ดีๆนะจ๊ะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะตัวนี้จะเรียกสีครีมนะอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 25 นิ้วนะคะ พี่ลูกไม้สวยๆเลย239เท่านั้น ถ้ารับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะ พี่มันจะออกแดงๆนะ ตัวนี้ขอเรียกบานเย็นนะคะ พี่ให้แค่239เรียกตามที่แม่ค้าเข้าใจนะ ถ้ารับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ พี่จะได้ตัวนี้นะ เขียวอมฟ้าค่ะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่า สี ตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีโอรสเข้ม ตัวนี้จะเรียกว่าสีโอรสอ่อนนะคะ พี่ตัวนี้นะลูกค้าแม่ค้าจะงงนิดนึงนะพี่ตัวนี้โอรสอ่อนนะคะ พี่เรียกสีโอรสอ่อนนะ ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่เรียกว่าสีโอรสเข้มนะคะ พี่ดูดีๆนะ สีนี้จะเป็นสีเข้มนะคะ พี่โอรสเข้ม ตัวนี้จะเป็นโอรสอ่อนค่ะ เรียกตามที่แม่ค้าบอกนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีม่วงนะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกสีม่วงอกหน้าผ้า50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่25 นิ้วนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะ และสีสุดท้ายค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่ให้โปรพี่แค่239เท่านั้นค่ะ พี่ค่าส่ง29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นเสื้อลูกไม้อย่างดีนะพี่ลูกไม้เนื้อดีมากๆเลยทั้งหน้าและหลังและซับในตรงตัวอย่างดีเลย ให้โปรแค่239เท่านั้นค่ะ อกหน้าผ้า50 นิ้วความยาวเสื้อ25 นิ้วนะ ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่ สีต่อไปถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าต่อไปถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงนะ พี่ดูสีดีๆนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสเข้มนะตัวเข้มกว่าตัวนี้จะเรียกโอรสเข้มนะคะ พี่ อ่อนกว่าค่ะ พี่จะเรียกสีตัวนี้โอรสอ่อนนะ ลูกค้าเรียกโอรสอ่อนนะคะ พี่ สีนี้จะเป็นเขียวอมฟ้าค่ะ เขียวอมฟ้านะคะ ถ้ารับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าตัวนี้นะคะ พี่จะเป็นสีบานเย็นนะคะ พี่เป็นบานเย็นออกแดงๆนะ สีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมค่ะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์น้ำตาลทองนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ตัวนี้น้ำตาลอ่อนดูดีๆนะลูกค้า สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ พี่พิมพ์ว่าสีกะปิอ่อนนะ ตัวนี้ขอเรียกสีกะปิอ่อนนะคะ พี่ สีกะปิอ่อน สีกะปิเข้มนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีกะปิเข้มนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นชมพูอ่อนนะลูกค้าชมพูอ่อนนะคะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ตัวนี้ถ้าพี่จะรับพี่พิมพ์ว่าสีชมพูเข้มนะคะ พี่ให้โปรพี่แค่239เท่านั้นค่ะ พี่ผ้าดีตัวนี้และทรงสวยมากๆลูกไม้อย่างดีเลยค่ะ พี่239เท่านั้น